แล้ว
ไม่คือไม่เห็นหน้ามอน
ต้องมีบ้างค่ะ
เอ้าไม่เห็นเหรอ
ต้องมีบ้างค่ะ ต้องมีบ้างนี่ walk ชน walk นะนี่
กล้องชนกล้องชนกล้อง
นี่
ไม่แล้วไม่ใช่ถ่ายกับตั้งกล้องกูด้วยนะ
นู่นก็มี
วอล์กจนวอล์กเออ
ที่ปากยังไม่เลิศเนาะ
ไม่แล้วมันกูจะหมด
แล้วกูเลิกยัง
เลิศแล้ว
เท่ากับ
ไม่ต้องทาเพิ่มนะ
เพราะไม่งั้นจะแยกกระเด็น
เลิศแล้ว อ๋อเหรอโอ้โห
ทางตาทางคิ้วทางหน้า
ไม่แล้วมึงจะต้องตั้งแบบเนี้ย
อืม
ถึงไหน
เรียนจบ
กูไม่รู้เหมือนกัน
ไม้มึงไว้คิดก่อนหรอนะ
ไม่เดี๋ยวเลิกค้าก็ปิดแล้วเพราะว่าเอาไปเป็นฟุตในคลิปแป๊บเดียว
มึงใช้คำว่าเลิกคาร์ด
ไม่เริ่ม มั้ง
กี่โมงแล้วอะ
เริ่ม
ทุกคนนั่งต้องทำกันดีกว่าจ้าไปฟิวเจอร์อีกแล้วนี่ ผู้ร่วมชะตากรรม ฉันจะมาเล่าความลับค่ะทุกคน ที่นี่มันสร้างภาพอะไร นี่เออ ดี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  นะคะทุกคนปัจจุบันเหลืออยู่2
ถูกค่ะ
มา4เหลือ2
จริงๆมาจริงๆจะมาห้า
หาย
หายหนึ่ง
เปล่านะคะ
เปล่านะคะ อ๋อ
เปล่านะคะ
เปล่านะคะเราตัวทำไม
เพราะ
เราอะร้อน
มุ่งไปทางทิศ
ตอนแรกค่ะ
ตัวทำไม
ตะวันตก
เพราะว่าเราตอนแรกค่ะ
ถูก
งงทุกคนแบตเหลือ 2% ค่ะตอนนี้ทุกคนคะ เราจะอยู่รอดกันไหม แบตเหลือ 2% เท่ากับ
เท่ากับถ่ายอยู่
อายิฟ จบ
เดี๋ยวสิคะ
เอาเลี้ยวเหรอคะ ไปค่ะ
จะไปทำใช่เหรอคะ
เราจะไปหาที่ชาร์จแบตกันค่ะทุกคน
โอ้
ไป เสียดายช็อตเมื่อกี้ ทุกคน นี่
เจ็บไหม มึงขาพลิกไหมอีอ่ะ
มึงพลิกสองข้างเลยค่ะ เดี๋ยว ไม่ได้มันไม่ได้แค่ข้างเดียวนะ
แล้วกูขาไม่ทันอ่ะ
มันสองข้างเลยค่ะ ร้องไห้ ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิด แต่ที่แน่ได้รถนั่งแล้ว
ไม่แต่ที่แน่ๆเราวางแผนกันผิดเว้ย ไม่ได้หมายถึงเลยเนี่ยนะไปถึงปลาหมึกกูเนี่ย อุ้ยเนี่ย กูว่ามันตกตอนหน้าตำรวจแน่เลย
กูเชื่ออย่างนั้น ไป สรุปนะทุกคนเรายังปลอดภัยกันอยู่ค่ะเราไปที่ห้องสมุดทันนะคะแบตเหลือ 2% แล้วก็ชาร์จยาวเลย
ใช่ค่ะ เราไม่มีอะไรคิดแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง ให้กำลังใจเรา
ถูกต้องทุกคน
ด้วยการดูคลิปนี้เยอะๆถูก
อย่างเช่น2วิว ทุกคนนะ
กูจะได้กลับหอกี่โมง
ตอนนี้กี่ทุ่มคะ สองทุ่มครึ่ง เอ้ย 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
กูนอนตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย
ตัวแม่ เมื่อแล้วคือแต่งหน้าฉ่ำเออ
ไปละ มือแต่อะไรเนอร์ยี่ห้อนี้ดีมากจำไม่ได้ละ
ของใคร
ยี่ห้อสีเหลือง
จ้ะ
อยู่นานมากแล้วอ่ะโอ้โหอุ้ยตรงนี้ เหมือนเงาะเลย
อ้าว มึงตรงไหนแสงสวยตรงเมื่อกี้
ก็เหมือนกัน
ไม่ตรงนั้นมันแสงขาวตรงนี้แสงเหลือง
แล้วตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไหนครับ ไม่ติด
น่ารักสุด
ไม่ติด
ๆนายติด <laughs> ตรงนี้ต้องหยุดไหมฮะ ถูกต้อง
I want to be go
สวย
ไม่ติด
จบ นี่ก็ อันนี้ติดมืด หน้ามืด อันนี้ติดค่ะ
ไม่ละคือหลับกลับไปไฟ
โอ้โห
เขียวทำไมอันนี้ไฟเขียว
อันนี้ทำไมเมื่อกี้เกี่ยวคะ อุ้ย
แล้วกูมองอะไรอ่ะตาลอย
มึงแล้วเมื่อกี้ ทุกคน ไฟกระพริบค่ะ
ไฟกระพริบ
ท้องฟ้ากระพริบค่ะทุกคน
ไฟกระพริบ
ไป งง ไป
เริ่มทำตัวแปลก
ถูก
เขาแปลกอยู่นะ
มึงต้องแยกกันแล้วเหรอ ทางเดียวกัน
ไปทางเดียวกันค่ะ
เราไปทางเดียวกันค่ะทุกคน
เขาบอกใคร เขาบอกเราเหรอ
กูไม่รู้
ฮัลโหล
ใครโทรมา
กำลังเดินกลับ
อ๋อรู้ละใคร
เมดกูเอง
โอเคทุกคนไปละไป